ฮัลโหล สวัสดี วันนี้จะมาทำแกงไก่บ้าน แบบคนขี้เกียจ นี่ไก่ที่ออกมาจากช่องฟิต ช่องที่เราไม่อยากรอ เราอยากจะต้มไปเลยนะ เรามีวิธี เราจะทำเรื่องใหญ่ๆให้เป็นเรื่องเล็ก แล้วก็มี อันนี้ของที่ใส่เราจะใส่ไปพร้อมกันหมดเลยนะ แล้วก็ปิด ฝาหม้อแต่ไฟต้องแรงเลย และอีกประมาณสัก 15 นาทีเรามาดูทีนะคะ
โอเค อันนี้ใส่ไปเลย ไปเลย ไปเลย พริกนี่เราใส่ลอยเพราะว่า บางคนไม่กินเผ็ด แต่ถ้าคน ขมิ้น นี่ใบมะขามอ่อน นี่ใส่พริกแกงหน่อยมันจะได้คลุกคลิก รสดี เกลือ เห็ดนี่ใช้เห็ดอะไรก็ได้ที่หามาได้ แล้ว โหระพากับใบ ผักชีใบเลื่อยนะคะ เป็นแบบเนี้ยไฟต้องแรงแล้วปิดฝาเลย ก็อีก15 นาทีมาเจอกัน อันนี้ครบ15 นาทีแล้ว มาเปิดดูสิ มันเป็นก้อนเกาะกันอยู่ เกลี่ยนิดนึง ถ้าเกิดว่า ดูแลไก่ไม่สุกเราก็มาเกลี่ยเกลี่ยเสร็จแล้ว ต้มต่ออีกสัก10 นาทีก็ใช้ได้แล้ว ถ้าเราเอาไปชิมดูเสร็จแล้วมันอ่อนเปรี้ยวหรืออ่อนเค็มอะไรนิดหนึ่งเนี่ยเราก็เติมทีหลังเอา ง่ายๆ เสร็จแล้วนะคะ
อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ